เทออกไปกว้างๆเลยนะครับวนครอบไอ้ขอบถนนไปเลยนะนะครับ ยิ่งเราขับช้า ยิ่งเทยากครับ ถ้าขับช้าจริงๆต้องตีวงออกกว้างๆแล้วหักเข้ามาด้านในนะครับ โอเคนะ
ตรงที่วงเวียนไม่ต้องรีบนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ดึงดึงไว้ ใช้เบรกหลังได้นะ ถ้ามันเร็วเกินไปก็ใช้เบรกหลังไว้ โอเค ประมาณนี้ความรู้สึกนะ โอเค ถูกต้อง มา จุดนี้ยกสะโพกขึ้นนิดนึงครับ อ่า ไม่ต้องยืน ยกสะโพกขึ้นนิดเดียว โอเค ถูกต้อง จับแฮนด์รถได้มั่นคง โอเคครับ มา มาเลย อ่า วนเวียนครับ วงเวียน ตีรัศมีวงกว้างครับ ตีรัศมีวงกว้าง ตาม ตาม ตามปลายปลายปลายเลย โอเค มาจุดนี้ครับ จุดนี้ยกสะโพกขึ้นนิดนึง จับแฮนด์รถได้มั่นคง ยกสะโพกขึ้นนิดนึงไม่ต้องอยู่รถครับ มาเลย ยกสะโพกขึ้นนิดเดียว โอเค ตรงนี้ก็นึกภาพว่าเวลาขับขี่บนท้องถนน ถ้าเจอถนนที่เป็นหลุมเป็นเป็นหลุมเป็นบ่อเราก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ยกสะโพกช่วยซับแรงกระแทกเนาะ จุดนี้นะครับ ให้เราอ่านเกมไว้ บางครั้งบางทีเราไปขับรถไปเที่ยวไปเล่นอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเจอลูกระนาดอย่างเงี้ยหรือคล้ายๆคิดว่าเป็นหลุมนะ ให้เรายกสะโพกช่วยรับแรงกระแทกอ่ะมาเลยครับมาเลย ยกสะโพกขึ้นนิดนึง จับแฮนด์รถได้มั่นคง อ่า ประมาณนี้ถูกต้อง อ่า ถูกต้องประมาณนี้ครับ โอเค ไป วนไปเลยครับ เข้าด้านซ้ายนะ เข้าด้านซ้าย เข้าด้านซ้ายนะครับ อ่า โอเค ถูกต้อง โอเค น้องคนนี้เริ่มใหม่ใช่ไหม โอเค ต่อท้ายเพื่อนไปนะครับ ไปต่อท้ายเพื่อน มา คนต่อมา มาเลยครับ มาเลย ช้าๆไม่ต้องรีบครับ ช้าๆไม่ต้องรีบ อ่า เบาๆไว้ เห็นไหม จังหวะที่เราเข้าแคบปุ๊บ เวลาเราจะเลี้ยวรถกลับคืนมาน่ะ จังหวะที่รถเอียงปุ๊บ ขาเราจะลงพื้นทันทีนะครับ ให้ตีรัศมีกว้างๆนะ ล้อหน้าชี้มาหาพี่ครูเอ็มเลยนะ ล้อหน้าชี้มาหาครูเอ็มเลย ตีรัศมีกว้างๆอ่า มันจะเข้าง่าย ถ้าเราตีรัศมีกว้างๆมันจะเข้าง่าย โอเค ถูกต้องประมาณนี้ ยกโค้งนิดนึง ถูกต้อง อ่า เก่งมาก ไป เข้าด้านซ้ายนะครับ เข้าด้านซ้าย เอาไปวนไปไหน คนนี้ไม่ผ่านใช่ไหม คนนี้ไม่ผ่านใช่ไหมเป็นไง เอาไม่ผ่านไปเริ่มต้นใหม่ ยกสะโพกขึ้นนะ จุดนี้ให้เรายกสะโพกขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่านั่งอยู่กับรถนะ เวลานั่งอยู่รถรถจะตีเราออกจากตัวรถนะ
ขับขับไปเลยยกสะโพกไม่ต้องจอดนะครับ
ยกตัวขึ้นนิดนึงนะครับยกสะโพกขึ้นนิดนึงจับแฮนด์รถมั่นคงโอเคถูกต้องนะครับอ่าเข้าด้านเข้าซ้ายนะครับ อ่าคุณครูชี้ครับผมอ่าประมาณนั้น ล้อหน้ายิงมาหาครูเอ็มเลยนะล้อหน้านะตีรัศมีกว้างนะครับ
ปิดไปครับปิดไปปิดไปนั่นแหละ
ถ้ามันเบาเราก็เติมคันเร่งใส่นิดนึงตึ๊กตึ๊กตึ๊กได้นะครับ อ่าจุดนี้ยกสะโพกไม่ต้องแรงมากนะยกสะโพกนิดนึง จับแฮนด์รถให้มั่นคงยกสะโพกขึ้นนิดเดียวนะครับตรงนี้นะเราจะไม่มือไม้อ่อนนะตรงนี้นะ อ่า ถ้าเราตีแคบมันก็อย่างนั้นนะครับตีแคบมันก็เวลาเราเกี่ยวรถกลับคืนมาเนี่ยมันจะดึงเราลงท้ายเราจะเปิดเลย อ่ะไปครับไปดูเพื่อนด้วยอ่า ล้อหน้าชี้มาหาคุณเอ็มเลย เนี่ยเอ้ยเอ้ยยังไงเอ้ยยังไงไปทางกันหน่อยไปทางกันหน่อย อ่าโอเคครับอ่า โอเค จับแฮนด์รถให้มั่นคงนะตรงนี้ไม่ใช่ว่าหน้าเราทิ่มมาข้างหน้านะครับ ยกแบบพอดีพอดี มา มาเลยครับมาเลย
มาตรงนี้นะ อ่าเบาๆครับเบาๆเบาๆใช้เบรกหลังครับห้ามใช้เบรกหน้า
เวลารถเข้าวงเวียนนะครับห้ามใช้เบรกหน้านะครับแต่ได้แค่เบรกหลังนะครับ จับแฮนด์รถมั่นคงเบาๆเบาๆเบาๆเบา เอาแค่ประคองรถได้นะครับ ยกสะโพกนิดนึงจังหวะที่ ไม่ได้อาจจะเกิดล้มได้นะครับนะตรงนี้เราใช้ความเร็วไม่ต้องเยอะ ไปต่อแถว เร็วไหม ฝึกฝนนะครับอยากให้ทุกคนฝึกฝนว่าเวลาเราเจอสถานที่มันเป็นลักษณะแบบนี้เราต้องลักษณะควบคุมรถยังไงให้ปลอดภัยนะครับ จำความรู้สึกวันนี้ไว้ นะครับ อ่ะจุดนี้ยกสะโพกขึ้นนิดนึงนะครับจับแฮนด์รถมั่นคงยกสะโพกนิดอ่าประมาณนี้ โอเคถูกต้องนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ จุดนี้ก็ นึกว่าเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วกันเวลาเจอถนนที่เป็นลูกรังนะครับ ไม่ใช่มันลูดไปเลยนะ
มาหาผมเลยนั่นแหละเบาๆครับ นั่นแหละ เทไปเลยไปเลยครับยกสะโพก
อ่ะยกสะโพกนิดนึงครับจับแฮนด์รถมั่นคงถูกต้อง ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย ดูเพื่อนด้วยนะเพื่อนเข้าเขาตรงไหนอ่ะระวังเพื่อนด้วยนะครับ อ่ะเข้าด้านซ้ายมาเลยครับอ่าเวลารอบไปเลย อ่าพลิกแซกไปเลยครับอ่ามองข้างหน้ามองหน่อยถ้าเร็วมากเกินไปก็แตะเบรกหลังไว้นิดนึง นะโอเคนะ